พากินปิ้งย่างบนกระทะเหล็กร้อนๆเดือดๆตามสไตล์เกาหลีแท้ๆ วันนี้จะพาทุกคนมากินอาหารเกาหลีที่ไม่ต้องบินไกลถึงโซลกับรสชาติความอร่อยของร้านนี้เลย The Bibimbab และขอเปิดด้วยเมนูจากแคมเปญใหม่กับ Griddle กริลเดือดกระทะร้อนเกาหลีที่มีให้เราเลือกถึง สอง เซตอย่างซัมกยอกซัน Griddle Set เป็นหมู สาม ชั้นย่างมาหอมๆบนเตาเดือดๆคู่กับซอสที่มีให้เลือกถึง สาม แบบอย่างซอสบาร์บีคิวเผ็ดโดนคำแรกเข้าไปได้แต่ร้องโหหมูเนี่ยนุ่มมากเลิศแบบพรีเมียมสุดๆยิ่งกินคู่กับข้าวสวยเม็ดโตคัดพิเศษหอมๆนุ่มๆตามด้วยซอสน้ำมันงาเกลือเนี่ยบอกได้เลยว่า perfect บนเตามาพร้อมเครื่องเคียงอย่างต๊อกย่างถั่วงอกปรุงรสและกิมจิผัดรวมไปถึงไข่ม้วนเกาหลีเนื้อนุ่มฟูเต็มคำต่อด้วยอีกหนึ่งเซตอย่างเดจิไลโกกิ Griddle Set เป็นหมูย่างซอสบูโกกิหมูแผ่นใหญ่หมักซอสหวานเค็มยิ่งย่างมาบนกระทะร้อนๆแบบนี้คือฟินจริงๆห่อด้วยผักและตามด้วยซอสซัมจังได้รสชาติแบบเกาหลีเต็มๆคำเครื่องเคียงและผักสดเราสามารถสั่งเติมกันได้ไม่อั้นยังมีเมนูอร่อยๆอย่างต๊อกกันบีบิมบิมบับ beef เป็นข้าวยำเกาหลีที่ on top มาด้วยเนื้อย่างหมักบดตามด้วยซอสสูตรพิเศษและคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจะมีรสชาติความหวานเค็มแบบกลมกล่อมยังอยู่ที่เมนูเนื้อกับจับแซเนื้อเป็นวุ้นเส้นเกาหลีที่ผัดมาเหนียวนุ่มมีความหอมจากน้ำมันงาตัดรสชาติของเนื้ออร่อยแบบเข้ากันปิดท้ายด้วยเมนูร้อนๆสามารถซดกันได้คล่องคอกับซี่โครงหมูตุ๋นกิมจิได้ทั้งความเปรี้ยวความเผ็ดของกิมจิและหมูเนี่ยตุ๋นมานุ่มแทบจะละลายไปในปากและสำหรับใครที่อยากมากินอาหารเกาหลีแบบนี้ก็แวะกันมาได้และอย่าลืมสั่งเมนูกระทะร้อนที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทุกเซตแนะนำให้พาเพื่อนพาแฟนและครอบครัวกันมาได้ที่ร้าน The Bibimbab รีบมาอร่อยกันได้ทั้งสองสาขาที่สยามพารากอนและเมกะบางนารับรองว่าได้ทั้งความอร่อยและบรรยากาศ feel เกาหลีถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye